เงินได้จากธุรกรรมเทรดคริปโตในปี หกห้า นั้นเข้าข่ายเงินได้พึงประเมินหรือไม่ อ่ะยกตัวอย่างนี่ผมยกตัวอย่างคุณตุ๊กตาแล้วกันคุณตุ๊กตาเป็นคนไทยมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรไทยและก็อยู่ไทยมามากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันต่อปีอยู่แล้วในปี หกห้า เธอเปิดบัญชีเทรดคริปโตกับ Binance นะครับอ่าเป็น Binance ที่เป็น Binance ต่างประเทศ Binance ดอท คอม นะไม่ใช่ Gulf Binance นะครับแพลตฟอร์มอยู่ต่างประเทศและได้กำไรจากการเทรดรวมทั้งสิ้นสามล้านนะครับซึ่งเงินทั้งหมดเนี่ยยังคงอยู่ในบัญชี Binance อยู่ต่อมาในปี หกเจ็ด นะครับแสดงว่าเธอจะเอาเข้ามาคนละปีคุณตุ๊กตาได้โอนเงินเข้ามานะครับได้โอนเข้าบัญชีธนาคารของตัวเองเนี่ยเพื่อนำไปซื้อรถยนต์เงินได้จากธุรกรรมเทรดคริปโตในปี หกห้า นั้น เข้าข่ายเงินได้พึงประเมินหรือไม่ถ้าเราพูดกันในหลักวันนี้ก็อย่างที่บอกไปมันมีกฎหมายการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ด้วยนะครับในปัจจุบันตั้งแต่วันที่ที่มีกฎหมายออกมานะครับก็คือกลต.น่ะยกเว้นกำไรจากการขายหรือโอนนะครับคริปโตเคอเรนซีใน Exchange ที่กลต.รับรองตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีหกแปดนะครับย้อนหลังไปให้นะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีเจ็ดสองกลต.เองมีการรับรองตัว Exchange นะครับก็จะมีอย่างเช่น Bitkub Binance ไทยก็คือ Gulf นะครับ Orbix นะครับ Upbit Bitazza InnovestX นะครับหรือว่าจะเป็น Exchange ที่ท่านรู้จักในประเทศไทยเนี่ยที่อยู่ภายใต้กลต.รับรองเนี่ยนะครับก็จะมีการยกเว้นไว้ห้าปี